อี วี หรือน้ำมันครับ
น้ำมันครับ
อี วีครับ
ทำไมถึง อี วี
ประหยัดรักโลก เดือนหนึ่งใช้ถูกมาก สองพัน
สองพันน้ำมันก็สองพันได้ถ้าขับแบบไม่เยอะไง
เอ้า แล้วเราจะขับซื้อรถมาไหมครับ ขับไม่เยอะ
ซื้อรถเราขับไปเราขับกลับบ้านเราขับมาทำงาน
เอ้าผมผมขับเยอะ ผมอยากประหยัดด้วยอ่ะ
แล้วเวลาไปต่างจังหวัด อี วี ลำบากไหมลำบากเติมน้ำมันนะห้านาทีขับไปห้าร้อยกิโล
ไม่ โอ้เดี๋ยวนี้เขายี่สิบนาทีก็เต็มแล้ว
อืมกว่าจะไปก็ต้องกดจองอีกคนก็เต็มคิวก็เยอะ
เอาต้องกดจองด้วย
นั่งทำอะไร <laughs> เวลาเวลาชาร์จทีนั่งทำอะไรครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
เอาก็ชิลเราก็นั่งพัก
แต่เวลาพี่ไปต่างจังหวัดไงพี่ขับเข้าปั๊มปุ๊บน้องๆเก้าห้าเต็มถังสองสามนาทีเสร็จขับออก
เอาผมไม่รีบผมนั่งชิลเติมน้ำมันเสร็จขับไปเลยง่วงทำไงมีอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรเราก็ต้องนั่งพักก่อนง่วง
ไปแต่ อืมแล้วบอกว่ารถ อี วี เนี่ยมันประหยัดประหยัดจริงเหรอ
เอาประหยัดจริง
เวลาค่าประกันเท่าไหร่หกเจ็ดหมื่นใช่ไหม
เอามันระยะยาวคุณคิดดูผมค่าน้ำมันถูกกว่าทุกเดือนกี่เท่ากี่เท่า
พอคำนวณค่าประกันค่าชาร์จพอมาเทียบกับรถน้ำมันอะเติมน้ำมันค่าประกันค่าประกันก็ถูกกว่าสรุปแล้วก็พอๆกันอะอย่างรถน้ำมันเนี่ยซื้อมาล้านหนึ่งขายต่อได้หกเจ็ดแสนรถ อี วี อะ
อู้เดี๋ยวนี้คนเขาใช้เยอะแล้วตลาดมือสอง อี วี ก็ขายได้หกเจ็ดแสนซื้อมาล้านหนึ่งคุณรู้ได้ไง
ขายต่อมันคุ้มเหรอซื้อรถมาเมื่อวานเดี๋ยวพรุ่งนี้รถก็ประกาศมีส่วนลดเพิ่ม อี วี ไงก็ไม่ได้ไม่เอารักโลกจอมปลอมสแกมเมอร์ชัดๆ
จอมปลอมยังไงผมใช้ไฟฟ้าไม่มีควันสักแอะ
ไม่มีควันแต่ว่าวิธีการผลิตไอออนลิเธียมอ่ะเริ่มลึกแล้ว
โอ้โหเหี้ยละ
<laughs> เคยดูไหมบทวิจัยเวลาเขาผลิตแร่ไอออนลิเธียมเนี่ยเขาต้องแบบถางป่าเป็นร้อยๆเป็นพันๆไร่เลยกว่าจะผลิตได้เคยรู้ไหม
ผมไม่รู้
อี วี เนี่ยรักโลกจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่จริงเปลี่ยนแบตทีซื้อรถคันใหม่
โอ้ยอันนั้นตั้งกี่ปีแล้วเรามีประกันเราเปลี่ยนแบตได้เลย
นี่ ต้าขับไปใต้ท้องรถขูดฟุตบาทปุ๊บแบตเป็นรูเงี้ยซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งคันนี่รักโลกรักโลกไม่จริงนี่หว่า
อืม เอา ผมจ่ายประกันผมเปลืองตรงไหนผมก็ไม่ต้องออกหมด
ราคา อี วี ตอนเปิดมามันก็ถูกกว่ารถสันดาปจริงอันนี้ก็ยอมรับแต่เป็นไงผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือนส่วนลดสี่แสนห้าแสนผ่านไปอีกหกเดือนลดเพิ่มอีกสามแสนสรุปคน
เอามันมันก็ดีต่อลูกค้ามันก็ดีต่อลูกค้าผมไม่ได้ซื้อหุ้นอยู่แล้ว
เอาแล้วถ้าต้าซื้อตอนถ้าสมมติต้าซื้อวันแรกเลยที่เปิดตัวเท่ากับว่าต้าติดดอยดิ
ตกมาไม่เลย เออ เอา
ซื้อมาล้านหนึ่งขายต่อ
เอาผมซื้อรถไม่ได้ซื้อหุ้น <laughs> ผมก็ประหยัดประหยัดประหยัดไปเรื่อยเออเดือนตั้งเท่าไหร่คุณใช้น้ำมันเดือนละหมื่นผมใช้เดือนละสองพัน
เอาแต่พอพอคำนวณค่า
เออ ขับไปปีหนึ่งก็โอ้โหประหยัดไปตั้งแสนหนึ่งแล้วอ่าหายไปแล้ว
ก็พอ
แสนหนึ่ง
พอคำนวณค่าเสื่อมไงต้าซื้อมาล้านหนึ่งพรุ่งนี้ลดเหลือ
อ่า เอารถสันดาปไม่เสื่อมเหรอ
ลด เสื่อมเสื่อม
อ่ารถสันดาปไม่เสื่อมเหรอ
รถสันดาปก็เสื่อมแต่ราคามือสองแข็งมาไงพี่พี่ซื้อมาพี่ซื้อซีวิกมาล้านหนึ่ง
เออ เออ เออ
ตอนนี้ขายได้เท่าไหร่หกเจ็ดแสนหายไปสี่แสนหายไปสี่แสนใช้เวลาสองสามปีกว่าจะหาสี่แสน
เนี่ยเดี๋ยวมันก็แข็งขึ้นราคารถไฟฟ้าทุกวันนี้เขาใช้กันเต็มบ้านเต็มเมืองรถ อี วี ราคาดีแรงม้าก็ซุปเปอร์คาร์ของคุณจ่ายเท่าผมแรงม้าเท่าไหร่
แต่แรงมาเยอะแล้วไงมันแรงแค่ศูนย์ถึงร้อยไงแรงมากแล้วจะไปขับที่ไหนศูนย์ถึงร้อยจะไปเหยียบทางด่วนปื๊ ดใบสั่งเป็นสิบไม่รู้อะ อี วี ประหยัดปลอม ซื้อก่อนประหยัดก่อน ซื้อที่หลังประหยัดกว่า รักโลกไม่จริง สันดาปเนี่ย อยู่ยงคงกระพันนานมาเป็นร้อยร้อยปี
คนพูดไม่ใช้คนใช้ไม่ซื้อไง